ได้
ได
อ่ะ
้
ไปที่
หลังจากปล่อยตัวอย่างไป4 วันทะลุล้านวิวแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ โอ้โฮ
ไวกว่าที่คิด
ไวกว่าที่คิดเยอะ
ใช
มากๆค่ะ
่เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่าพวกเราก็ตื่นเต้นกับการปล่อย Pilot ครั้งนี้เหมือนกัน เพราะว่า จะเป็นยังไงนะเพราะ
feedback ทุกอย่าง
ใช่เพราะว่ามันเป็นตัว Pilot ที่เราถ่ายกันไว้นานมาก ๆแล้วด้วยใช่
ประมาณ8เดือนที่แล้ว
อืม
เออ
แทบไม่ได้เอาสิ่งที่ถ่ายจริงๆมาใส่เลยค่ะใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นใน
อืม
Pilot แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ชินกับบทหรือว่ายังไม่มันเป็นวันแรกของการถ่ายเลยค่ะตอนนั้นใช่ค่ะ
ใช่
พอเราได้ชมตัว pilot แล้วรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่มันขรุขระมานิดบ้าง
ว้าว ว้าวเลยสวย
สวยรู้สึกว่าภาพสวยมากค่ะ
ภาพสวย mood สวยค่ะ เป็นรู้สึกว่ามันเป็น period จริง ๆ แล้วก็พอยิ่งมีเพลงของพี่เสียงของพี่แก้มมาอีก มันก็ยิ่งแบบ อลังการงานสร้างมาก ใช่ค่ะ
หลายคนก็คือชื่นชมรอชมแบบว่าพูดเป็นคำเดียวกันว่ารอชมแล้วใช่ไหม
ก็อยากให้ทุกคนได้ชมแล้ว เพราะว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทั้งทีมงานนักแสดงตั้งใจมาก ๆ ในการทำเนาะ
รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูเนื้อเรื่องน่ารักมากๆแล้วก็มีความเป็นไทยเยอะ
ใช
มากๆเหมือน่กันแล้วก็ทุกคนตั้งใจมากๆ
เพราะเวลาถ่ายทำค่อนข้างนานเพราะมันจะต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เรื่องหมวกครับมันรู้สึกไงบ้างกับช่วงเวลาที่มันผ่านมา กว่าจะมาสำเร็จวันเนี้ย
หกล้มอยู่
ผ่านไปได้ไงอะ
สะดุดนิดนึง
สะดุดนิดนึง
ทางขรุขระ
ขรุขระนิดนึง รู้สึกว่า ยากมากสำหรับทุกคนทุกตัวละครที่เกิดขึ้นในซีรีส์ทั้งชุดสถานที่ทุกเซตที่เราถ่ายทำมันแบบ
อ่า
ต้องถูกเซตใหม่หมด่เลยให้เป็นพีเรียดก็ภาษาก็ยากค่ะ
ใช เหมือนซีนจะเท่านี้แต่ว่ากลายเป็นว่าเท่าเนี้ยเพราะว่าแบบว่ารายละเอียดเยอะเยอะมากๆค่ะ
รายละเอียดเยอะ
อ๋อก็คือ dialogue แค่ประมาณหน้าเดียวแต่ว่าขยายแล้วได้ประมาณสี่หน้าเพราะว่า
ในเรื่องของภาษา
อ๋อประมาณนั้นเหรอ
องค์ประกอบเยอะ
จริง ๆ ประมาณนั้นแหละค่ะ
แล้วอย่างเรื่องภาษาวันนี้เป็นไงบ้างเราพูดชัดมากขึ้นไหมเพราะดูอย่าง
เออ ราชาศัพท์อะไรเงี้ยมันยากไหม
ยากยากมาก
ยาก ยาก
ภาษา
ค่ะ
มาก
พีเรียดอ่ะ
ยากมากค่ะ
เออ
ยากยากที่สุดแล้ว
เรียนถึงขั้นเรียนจริงจังเลยใช่ไหม
สำหรับ อะไรนะคะ
ไปเรียนต้องแบบว่าฝึกพูดอยู่นานไหม
ไม่มีการเรียนเลยค่ะคือจะเป็นการว่าอ่านบทอ่านบทอ่านบทแล้วก็มีถาม acting coach นิดนึงถามผู้กำกับว่าแบบอันนี้ยังไงค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วทั้งสองคนมีคำที่มันติดปากหรือว่าคำที่รู้สึกว่ามันยากแล้วมันออกเสียงไม่ได้สักที
อย่างไรเสีย
ที่พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ที่รู้สึกว่ามันรอเรือไม่มาอะไรไม่ควบกล้ำไม่ได้
อ๋อ
หนูมีสองคำที่รู้สึกว่า เอ้ยเธอ
อุ๊ยหนู
ไม่
อ้าวหนูย้อนยุคปะเนี่ย
เออมาแล้วเอาไปกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ตกใจ
กรรมการ
หนูมีสอง
บ๊ายบา
อ๋อ bye bye
ย
อ๋อ bye bye อ๋อผม
อ๋อ
bye bye โอเคจ้า
เออ
อ๋อหนูเหรอหนูเหรอ
เออหนู
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่หนูเออกลับมาก่อน
อ้าวกลับมาค่ะสองคำที่หนูติดปาก
หนูมีสองคำที่ติด
อะฮะ
ก็คือนิ้วหญิง
อ๋อ
นิ้วหญิง
กับนิ้วหญิงกับ เย้าหญิง
เหยาหยิง
อ่ะนิ้วหญิงแปลว่า
นิ้วหยิง
นิ้วของหญิง
ก็คือนิ้ว
เขาจะพูดรวบแบบคำว่านิ้วหญิง
อ่า
เย้าหญิง
เออ
แล้วพอมันเป็นประโยคที่ต้องพูดยาวๆอ่ะ น้องฟรีนพูดไม่ได้
ตัดเลยปะ
เพราะว่า
ใช่เย้าเย้าหนิงยิ่งนิ้วหญิงอะไร ไม่รู้
ถ้าแยกออกมาเป็นภาษาไทยมันก็คือนิ้วกับผู้หญิงใช่ไหมก็หญิง
นิ้วของหญิงใช่
แต่พอมันเป็นในด้วยกัน
พอมันไปด้วยกันแล้วพอมันอยู่ใน dialogue ที่ยาวอ่ะ หนูจะขอพูดกับว่าแบบหนูขอไม่พูดคำนี้ค่ะ
เอาทำไมพูดคำว่านิ้วหญิงหรือพูดอะไรนิ้วของหญิงเหรอ
นิ้วอย่าทำนิ้วของหญิงสิคะอะไรอย่างเงี้ยขอคำขั้นหน่อยเพราะมันยากมาก
อนุมัติไหมอนุมัติไหมหรือว่า
ได้ค่ะ เพราะว่า
ยากจริง
มันติดจริง
เอาเหรอแสดงว่าประโยคมันค่อนข้างที่จะแบบว่าย้วยๆนิดนึงแล้วแบบ
ๆยากมันจะมียอหญิงเหมือนกันสองอันรอเรือสองอันลอลิงสองอันลอลิงและรอเรือหลายอย่างครบ
ใช่
อะไรและอีกคำหนึ่งอ่ะ
ครบกำเยอะ เย้าหญิง
เย้าหญิงแปลว่า
เย้าหญิงแปลว่าอย่าล้อเล่นกับเราสิ
เหยาหยิงเหยาหยิง
อย่าล้อเล่นอย่างนั้นอะไรประมาณนั้น
เหยาหยิง
ใช่อย่าเย้าหญิงเล่นอย่างนั้นอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็ขอพ่วงกับว่าขอไม่พูด
ขอไม่พูดแล้วขอเปลี่ยนหรือว่า
ครับ
ตัดออกไปเลย
อ้าวถ้าตัดออกไปแล้วจะใช้คำไหนมาแทนความรู้สึกอ่ะ
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำปะ
เปลี่ยนคำไปเลย อย่าแกล้งหญิง
อ๋อ
อย่าแกล้งหญิงอย่ามาเล่นกับ
หรืออะไรอย่างนั้นไป
อ่า
หญิง
อ๋ออ่ะ
หญิงเขินนะคะ อะไรประมาณนั้นไปค่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะทางเราบ้าง
อ๋อ
เบกอะ
ทั้งหมดทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น
ทั้งหมดที่เป็นคำว่า period เหรอ
เปิดมาหน้าแรก ตัดคำไหนได้นะ ไม่ได้สักคำก็
แป๊บนึงถ้าตัดคำไหนก็เหลือไม่เหลือบทให้แล้วนะ
ราชาศัพท์มันเยอะคำยากก็เยอะ
ใช่ใช่ใช่หนูรู้สึกว่ามันยากตอนที่ ยิ่งคุยกับท่านแม่เสด็จพ่ออะไรอย่างเงี้ยท่านอาโอ้โห
เขายศสูงกว่าไง
ทั้งยาวทั้งยาก
จำไหมประโยคไหนที่พอเริ่มอ่านแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ไม่เข้าปากยังไงก็ไม่เข้าหัว
เป็นอย่างนั้นแหละค่ะแต่ว่า
ห่วงกับห่วงอ่ะ
อ๋อใช่ห่วงกับห่วงหนู
ห่วงกับห่วง
พวกยังไงนะ
เอาห่วงหรือห่วง
ห่วงกับห่วง
ห่วงกับห่วง
ห่วงห่วงกับห่วง
เส้น dialogue มัน
อ่า
ใช่ปะ
ต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
สมมติว่าแบบว่า มันเป็นไงอะห่วง
หญิงสมมติหนูสมมติให้หญิงอันนี้ห่วงนะคะ
อันนิน
แต่จะกลายเป็นอันนี้ห่วงนะคะ ห่วงอะไร อะไรประมาณนั้น มันยาก
เพราะไม่รู้ทำไมพูดไม่ได้แต่มันเหมือนแบบว่าคือถ้าสมมติว่าพูดในไม่มี sentence อะได้อยู่แต่พอพูดใน sentence ปุ๊บ ไม่ได้แล้ว
อ้าวแล้วเบคมีวิธียังไงให้มันเข้าใจกับคำที่เขาเขียนมาในบทน่ะ
ในนั้นใช่ไหมก็ อ่านวงกลมแบ่งประโยคแล้วก็ search Google ถ้า Google ยังไม่ช่วยเราก็ค่อยไปหาผู้กำกับหรือใครก็ได้ที่แบบว่าช่วยเราได้
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็แต่ว่าพอช่วงนั้นอะที่พูดหลายๆแบบว่า after week after week อะเป็น8 เดือนอะ ก็เริ่มเข้าปากแล้วพอแบบคิวลางๆ Kind of นะนิดนึง
ก็ เลยเริ่มเป็นหญิงในวังบ้างแล้ว เออ
นิดนึง
จริงๆจริงๆพอพูดผิดมีสะกิดกันไหมว่ามันงงๆคือไงน่าจะเป็นอย่างนี้เหรอ
น่าจะออกเลยค่ะถ้าสมมติว่าพูดผิดแบบว่า
ก็อยู่ในซีนก็จะแบบเล่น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 ตามบทไปพอพูดผิดก็
เออ
ใช่เหรอวะใช่เหรอ
แล้วก็จะแบบ
ฮะ
เออ
ไม่ใช่
ใช่แล้วก็จะถามผู้ช่วยผู้กำกับคนหนึ่งว่า
พูดว่าอะไรนะ
มาบ ทอะไรนะคะ
จริงๆแล้วพอมันมาพอเขาบอกว่าผ่านแล้วเรามาดูในมอนิเตอร์ไหมว่าเราเป็นยังไงบ้างสองคนกับการพีเรียดของเราครั้ง
ประมาณนั้น
ไม่
แรก
ทุกซีนไม่สามารถ
ส่วนใหญ่ฟรีนจะดู part ดราม่า
อืม
ซะเยอะ ที่หนูต้องวิ่งไปดูหน้ามอนิเตอร์ว่าแบบ
เป็นไง
เป็นไงบ้างอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าถ้าผ่านเรื่องนี้ไป skill การแสดงเราก็คือ up level แล้ว
หวังว่า
หวังว่า
ทำไมเพราะว่าหวังว่าล่ะ
หวังว่า
ทำไมอ่ะเพราะมันแตกต่างจากยูเรนัสไปเลยนะ
หวังว่าเพราะว่า ก็ณช่วงเวลานั้นทำเต็มที่แล้วค่ะ
หนูว่าทุกเรื่องอ่ะจะมีความท้าทายของทุกเรื่องก็อาจจะก็อาจจะยากเหมือนเดิม
อืม
แต่อย่างสองเรื่องที่เราเล่นเรากดดันมาด้วยความที่โปรเจกต์มันค่อนข้างลงทุนสูงมาก
แต่ก็ท้าทายดี
กดดันทุกเรื่องเลย
จริงค่ะกดดันทุกเรื่อง
กดดันคนละแบบ
บีบมือกันยังไง เธออย่าทิ้งฉันนะเออ
บีบมือกันยังไง
พยักหน้าพอเหรอ
มองหน้าแค่นี้
อะไรอย่าง
สู้
แค่นี้พอ
นั้นพอ
สู้
ใช่
แสดงว่าคือตอนนี้แค่มองหน้ารู้เลยว่า
มองตาก็รู้เลย
สู้
อืม
ทำอะไรไม่ได้สู้
ใช่
เออแล้วอย่างถ้ามันเป็นพีเรียดฉาก NC หรือฉากโรแมนติกมันจะเป็นประมาณไหนคนเขาจะคิดภาพหรอกเพราะมันยังมันได้แค่มองตามันได้แค่แบบ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวก็รู้
เขาบอกว่า EP 1คือที่สุดของฟรีนเบคเลย
มันเริ่มแล้วเหรอแค่ EP 1 มันเริ่มแล้วเหรอ
EP 1 เหรอ
EP 1น่ารักก็ตาย
EP นะหนึ่งน่ารักยัง
น่ารักสดใสเป็นเด็กมัดแกะไปเที่ยวสวนสนุกเอ้ยไม่ใช่สวนสนุกอะไรวะงานวัด
งานวัด
เออ
เชื่อได้ใช่ไหมอันนี้เชื่อได้
เชื่อได้เชื่อได้ค่ะเชื่อได้เชื่อได้
แต่เห็นซีนปิดกล้องก็คือแบบ
ปิดกล้องเหรอ
ซีน
อ๋
ปิดกล้อง
สุดท้าย
อ
EP ท้ายๆแล้ว
อืม เป็นใครเป็นอะไรว่าไป
แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีบวงสรวงอีกทีหนึ่งใช่ไหม เราพูดวัน on air ได้ยังพูดวัน
ประกาศ
on air ได้แล้วพูดได้แล้ว
ใช่วันนั้นพูดได้ปุ๊บ
แต่ว่า
อ๋อใช่อ๋อยัง
ผมไม่รู้
อ่ะมึงยังไงเวิร์กพอยต์มึงจะยังไง
อ่ะพูดอ่านอย่างนี้
มึงเชื่อ
เอาขอโทษขอโทษขอโทษ ตายแล้วอ่ะไปต่อไปต่อ
ไปต่อ
วัน on air ใช่ไหมคะ
อ่ะเขาพูดได้วัน on air แล้วหลายคนก็คือหาว่าได้ที่ไหนที่ไหนอ่ะพูดได้เลยลูก
อ่า
ค่ะ
วัน on air ก็คือ 4 สิงหาใช่ทางช่องทาง
สิงหา
Workpoint ค่ะก็ไวมากได้ดูไวมากไวกว่าที่พวกเราคิด
ไวไวกว่าที่คิดแบบเร็วเร็วมากจริงๆแบบ
อืม อีกเดือนหนึ่งก็ได้ดูแล้ว
พร้อมไหมคะทุกคน
ว้าวว้าวแน่นอนบอกเลยใช่ไหมเรื่องนี้
เราแน่นอนค่ะ
เราแน่นอนค่ะน่าจะ
น่าจะ
ครบรสเหมือนเดิมมีทุกแบบว่าเหมือน
อืม
roller coaster เหมือนเดิมค่ะ
น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ทุกคนรอดู
เรารู้สึกไงดีใจแค่ไหนแฟนๆยัง support ตามไปโหวตที่จนเราได้รางวัลแบบ
โอ้
เออเขาและเขายังรอติดตามผลงานเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากแบบว่าเขาเป็นกำลังใจให้เราตลอดเวลาแม้ว่าจะผลงานเล็กผลงานใหญ่ทุกอย่างเลยเขาจะคอยแบบว่าเอออยู่ตรงนี้นะ support นะอยู่ข้างๆนะก็มันทำให้เราอยากสร้างผลงานดีๆให้เขาได้ดู
รู้สึก เขาเป็นกำลังใจให้เราทุกวันในการที่จะออกมาทำอะไรก็ตามแบบงานวันนี้หรือว่างานอื่นๆที่เขารอ
ใช่
support เราในทุกๆงานรู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนอยู่ข้างๆแล้วก็ อบอุ่นเสมอเลยค่ะแล้วก็ยินดีที่ถูกรักเสมอค่ะ
อืมโอเคค่ะก็คือปิ่นภักดิ์ก่อนแล้วยูเรนัสไปปีหน้า
ยูเรนัส4 เอ้ย4
4
กรกฎาคมที่จะถึง
July ค่ะ
อ๋อก็คือกรกฎาสิงหา
ใช่เดือนเดียว
ก็คือ ดูกันจนเบื่อเลย
กันเออใช่ก
ครึ่งปีหลังเป็นของเรา
อย่าเบื่อสิคะ
รกฎา
เอา
คุณพี่
ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อ
ก็คือครึ่งปีหลังฟรีนเบคก็คือ
อย่าเพิ่งเบื่อ
ค่ะ
เหมาหมด
เพราะว่าตอนช่วงปีแรก เราอยู่ในกองถ่ายอย่างเดียว
นี่ไงเราร้อนร้อนแล้วร้อน
เจอแล้วเจอแล้ว
ครึ่งปีหลังเป็นของเราแล้วนะ โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันลูกเรียบร้อยจ้
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นะคะ
า
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ